สวัสดีนะครับ อาจารย์ยุทธนะครับคุณพินสุราษฎร์ธานีนะครับ พอดีวันนี้ลูกศิษย์เกิดวันพฤหัสนะครับ อาจารย์เลยเลือก พญานาคนะครับ คือท้าวอริทัตตพญานาคนะครับ ท่านเป็นน้องของภูริทัตตะนะครับมีพี่น้องสี่คนนะครับ อาจารย์ก็เลือก <coughs> ที่จะสักตามวันเกิดนะครับ ทีนี้จะดูวันเกิดก่อนนะครับ เทวดาประจำต้นนะครับ ตามวันเกิดอาจารย์ก็เลือก นี่ก็เป็น ท้าวอริทัตตพญานาคนะครับ เป็นพญานาค อยู่ในไส้ของท้าววิรูปักโขนะครับ ก็ อาจารย์จะดูวันเกิดเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งก็ดูตำแหน่งเป็นหลัก แล้วก็นี่ก็คือเว้นไว้เป็นตำแหน่งของพระเจ้านะครับ ก็ น้องก็ศรัทธาในสำนักขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับ ก็ อาจารย์ก็จะเลือกแบบ ตามตำราโบราณจริงๆนะครับ